ตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ 770/2525 เรื่องเลื่อนชั้นนักเรียนนายสิบประจำปีการศึกษา 2524 ที่จบการศึกษาชั้นปีที่ 1 ขึ้นชั้นปีที่ 2 เพื่อปฏิบัติตามอนุมัติผู้บัญชาการทหารบกให้ดำเนินการรับสมัครและสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกหลักสูตร 2 ปีประจำปี 2524 โดยให้ดำเนินการฝึกและศึกษาในชั้นปีที่ 1 ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจึงให้นักเรียนนายสิบผู้มีรายชื่อต่อไปนี้เลื่อนชั้นขึ้นรับการฝึกและศึกษาในชั้นปีที่ 2 ณ โรงเรียนประจำเหล่าและให้เหล่าสายวิชาการต่างๆที่รับตัวนักเรียนไว้รับผิดชอบในการบังคับบัญชาต่อไปเหล่าทหารราบจำนวน 627 คนทั้งนี้ตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 2525 เป็นต้นไปและให้ได้รับเงินเดือนพลทหารกองประจำการชั้น 6 570 บาทการเบิกจ่ายและให้ได้รับเงินเดือนเครื่องแต่งกายและเครื่องนอนในระหว่างรับการฝึกในชั้นปีที่ 2 นี้ให้เหล่าสายวิชาการเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการสั่งณวันที่ 16 กรกฎาคม 2525 รับคำสั่งผู้บัญชาการทหารบกลงชื่อพลโทวิสิทธิพรวงไทยเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก เหล่าทหารราบโดยมีโรงเรียนทหารราบเป็นหน่วยบังคับบัญชามีพลตรีประสิทธิ์วรเนตรเป็นผู้บัญชาการโรงเรียนทหารราบซึ่งประกอบไปด้วยหน่วยขึ้นตรงมีกรมนักเรียนนายสิบทหารราบพันเอกชัยยะพุทธิมงคลเป็นผู้บังคับการกรมนักเรียนกองพันนักเรียนนายสิบทหารราบ มีพันโทนพดลวรรณโนไทยเป็นผู้บังคับกองพันนักเรียนนายสิบทหารราบ ซึ่งมีหน่วยขึ้นตรงประกอบไปด้วยกองร้อยนักเรียนนายสิบทหารราบจำนวน4กองร้อยประกอบด้วยกองร้อยนักเรียนนายสิบทหารราบที่ 1 โดยมีพันตรีบุญยกสาเอี่ยมเป็นผู้บังคับกองร้อยสิบทหารราบที่ 2 มีร้อยเอกบุญสืบกลั่นทูบเป็นผู้บังคับกองร้อยกองร้อยนักเรียนนายสิบทหารราบที่ 3 มีพันตรีทองสุขกลิ่นจันทร์เป็นผู้บังคับกองร้อย กองร้อยนักเรียนนายสิบทหารราบที่ 4 มีพันตรีปิยะสืบสมานเป็นผู้บังคับกองร้อย และมีนักเรียนนายสิบเกิดพงษ์แก้วพเนาเป็นหัวหน้านักเรียนนายสิบทหารราบรุ่นที่ 14/2525 หลักสูตร 2 ปี